เพื่อนแล้ว อันยอง วันนี้เรากาจะลองกลับมากันอีกแล้ว วันนี้เราจะพาน้องน้อยของเรามาเที่ยวกันที่ Dog Pound Dog Pound มันเป็นอะไรนะเตย
สถานที่แบบพบปะของสุนัข โอ้ยมุนเข้าไปในกระเป๋าแล้ว อยากจะออกไปเต็มพล
ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศของ Dog Pound แล้วก็ ความสนุกสนานของน้องๆให้ดูกันนะว่าเป็นยังไงไปอย่างนั้นเราก็ไปกันเลย มาครับน้องน้อยครับ แป๊บนึงนะ โอ้โห สงสัยอยากมาเที่ยวมากแล้ว มาเร็วลงเร็ว โห ร้านใช้บริการ อันนี้คือแบบลงทะเบียนเนาะ ตอนที่เราเข้ามาข้างในเนาะเขาจะให้เราอ่ะลงทะเบียนกันก่อน ลงทะเบียนน้องหมา ว่าน้องหมาแบบมีประวัติอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ยังไงนะค่าเข้าทั้งหมด 250 บาท แล้วก็จะมีกฎอะไรยิบย่อยนิดนึงก็คือมันจะมีลู่วิ่งลู่วิ่งก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเราจะพาน้องวิ่งอ่ะเราก็สามารถแบบเหมือนจับจูงให้น้องวิ่งได้ตามลู่วิ่ง แล้วก็จะมีในส่วนของสนามหญ้า ทางที่นี่เขาบอกว่า ถ้าน้องฉี่ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเกิดน้องถ่ายหนักก็เก็บด้วย <laughs> นั่นแหละ ไป
โอ้เข้าไปได้ไหมเนี่ยโอ้ตัวเบลเลอร์เลย
ตัวเล็ก ตัวเล็กครับ เหนื่อยเหรอ ไอ
เอาเนี่ยเดินรอบไอ้ได้ก่อนนะ เดี๋ยวเขาพี่ถอดให้
เจอเพื่อนแล้ว เออ เจอพี่น้องกันแล้ว วันนี้เราเหนื่อยแล้วใช่เปล่า เหนื่อยแล้วใช่ไหมวันนี้หนูหลับเป็นตายแน่เลย ลิ้นห้อยเชียว
ดูสภาพนะคะ
ไม่ไหวแล้ว วันนี้เราก็พาน้องเล่นกันแค่นี้เนาะดูจากสภาพน้องไม่ไหวแล้วไว้วันหลังเดี๋ยวเราค่อยพาน้องมาเล่นกันอีกเนาะโอเคเปล่าโปเนียว
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเพื่อนๆเร็วก่อนปิดคลิปเร็วบ๊ายบายบ๊ายบาย